สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเอกสารที่น่าสนใจมากมาชิ้นหนึ่งค่ะ ชื่อว่าลำดับการปฏิบัติมาจากคุณอโศกะ ถึงจะดูสั้นๆนะคะ แต่เนื้อหาข้างในนี่พาเราไปสำรวจเส้นทางการฝึกจิตในทางพุทธศาสนาได้ลึกทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะเรื่องลำดับขั้นสู่ความสงบ แล้วก็แก่นที่เรียกว่า รู้
ใช่ครับ ข้อความนี้เหมือนเป็นแผนที่เลยนะฮะ แผนที่นำทางจิตจากความวุ่นวาย ไปสู่สภาวะที่มันลึกซึ้งขึ้น เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาลองแกะรอยแผนที่นี้กันดูทำความเข้าใจแต่ละขั้น แล้วก็ดูว่า เอ๊ะ มันไปเกี่ยวกับหลักใหญ่ ๆ ที่เราอาจจะคุ้นๆกันอย่างอริยสัจ 4 หรือสติปัฏฐาน 4 ได้ยังไงบ้าง
เปิดมาประโยคแรกนี่ก็ชวนคิดเลยนะคะ หยุด นิ่ง เฉย สงบ จนลมหาย รู้หาย อ่านทีแรกนี่ต้องแบบ เอ๊ะ สภาวะแบบนี้มันคืออะไรกันนะ แล้วมันจะพาเราไปไหนกันแน่
ครับ น่าสนใจมาก
ค่ะ ลองมาค่อยๆ ดูไปทีละขั้นกันนะคะ
ครับ เริ่มที่ลำดับแรกเลย หยุดนิ่งเฉยสงบ อันนี้คือพื้นฐานเลยนะครับ ของการทำสมาธิภาวนา เริ่มจากหยุดก็คือพักความคิด การเคลื่อนไหวต่างๆ ทั้งนอกทั้งในที่มันวุ่นวายอยู่
อืม
พอหยุดได้ก็ต้องนิ่ง คือประคองสภาวะหยุดนั้นไว้ ไม่วอกแวก ไม่กลับไปคิดหรือขยับเขยื้อน
การหยุดกับนิ่งนี่ฟังเหมือนง่ายนะคะ แต่ทำจริงนี่คงต้องใช้ความตั้งใจเยอะเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะสมัยนี้อะไรๆก็ดึงความสนใจเราไปหมดเลย
ใช่ครับ ต้องอาศัยกำลังใจกำลังสติพอสมควร
แล้วคำว่า เฉยกับสงบล่ะคะ มันต่างกันยังไงในขั้นตอนนี้
เป็นคำถามที่ดีครับ เฉยในที่นี้ก็คือการวางใจเป็นกลาง หรืออุเบกขานั่นเอง คือเมื่อมีความรู้สึกหรือความคิดอะไรผุดขึ้นมา แม้จะหยุดและนิ่งอยู่ ก็ไม่เข้าไปยินดียินร้าย ไม่ตัดสิน ไม่ผลักไส แค่รู้และก็วางเฉย
อ๋อ แค่รับรู้แต่ไม่ทำอะไรต่อ
ๆ ใช่ครับ ส่วนสงบนี่เป็นผลที่ตามมา เมื่อเราสามารถหยุด นิ่ง แล้วก็วางเฉยได้ต่อเนื่อง จิตมันก็จะเริ่มคลายจากความฟุ้งซ่าน เข้าสู่ความสงบจริง ๆ ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นขั้นเป็นตอนที่ส่งผลต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วส่วนที่ลึกลงไปอีก จนลมหายรู้หาย อันนี้ตีความยังไงอะคะ ฟังดูแอบสุดขั้วนิดๆ
<laughs> ครับ ไม่ได้หมายถึงหยุดหายใจไปเลย หรือว่าหมดสติไปแบบนั้นนะครับคำว่าลมหายในทางปฏิบัติเนี่ย หมายถึงสภาวะที่จิตมันสงบนิ่ง ละเอียดมากๆ จนความรู้สึกถึงลมหายใจมันแผ่วเบาลง หรืออาจจะแบบว่ารับรู้ไม่ได้เลยในตอนนั้น
อืม
เพราะสติมันไปจดจ่อกับความสงบข้างในมากกว่าเรื่องกาย
อ๋อ
ส่วนรู้หายนี่ลึกไปอีกขั้น คือสภาวะที่ตัวผู้รู้หรือความรับรู้แบบปกติที่เราใช้กันอยู่เนี่ย ที่มันคอยคิดคอยรู้นั่นรู้นี่ มันหยุดทำงานไปชั่วคราวหรือดับไป มันเป็นการก้าวข้ามการรับรู้แบบเดิมๆที่ต้องมีฉันรู้สิ่งนั้น ไปสู่สภาวะที่มันเหนือกว่านั้นครับ
โอ้พออธิบายแบบนี้ค่อยเห็นภาพค่ะ ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอะไร แต่เป็นสภาวะทางจิตที่ละเอียดมากๆเลยนะคะ แล้วหลังจากลมหายรู้หายนี่ ข้อความพาเราไปเจออะไรต่อคะ เหมือนยิ่งเดินก็ยิ่งลึกเข้าไปอีก
ใช่ครับ เป็นการเดินทางชายใน ข้อความก็จะบรรยายสภาวะธรรมที่อาจจะปรากฏตามมานะครับว่า หยุด นิ่ง เฉย สงบ ปกติ ว่างเปล่า ไม่มีอะไร สว่างไสว เป็นศูนย์ หาย สังเกตว่ามันต่อยอดจากความสงบแรก ๆ ไปสู่ความเป็นปกติของจิต คือสภาวะเดิมๆที่ไม่ถูกกวน
อืม
แล้วก็พัฒนาไปสู่ความว่างเปล่า คือปลอดโปร่งจากความคิดปรุงแต่ง ความยึดมั่นต่างๆ
คำว่าว่างเปล่ากับไม่มีอะไรนี่ฟังดูคล้ายๆกันนะคะ
มีความต่างในระดับความละเอียดอยู่ครับ ว่างเปล่านี้อาจจะยังพอรู้สึกถึงความว่างอยู่บ้างนิดๆ แต่พอถึงไม่มีอะไรเนี่ย มันคือสภาวะที่แม้แต่ความรู้สึกว่ามีอะไร หรือไม่มีอะไร มันก็ไม่ปรากฏแล้ว เหลือแต่ความบริสุทธิ์จริงๆ
โห ลึกซึ้งจัง
ครับ แล้วจากนั้นก็อาจจะเกิดปัญญา ความสว่างไสวรู้แจ้งข้างใน หรือเข้าถึงสภาวะเป็นศูนย์ คือสุญญตา แล้วท้ายสุดคือหาย ก็อาจจะหมายถึงการดับไปของกิเลสของอาสวะ หรือความทุกข์ไปเลย
ฟังดูเหมือนว่าลมหายใจกับการรับรู้หรือตัวรู้เนี่ย เป็นเหมือนเครื่องมือสำคัญเลยนะคะ ที่พาเราไปถึงจุดนั้น
ถูกต้องเลยครับ ข้อความระบุไว้ชัดเจนว่า อาศัยลมพาไปสู่ภาวะลมหยุดและลมหาย แล้วก็อาศัยรู้พาไปสู่ภาวะ หยุดรู้และรู้หาย มันชี้ให้เห็นว่า การตามรู้ลมหายใจหรืออานาปานสตินะครับ กับการเฝ้าดูสภาวะรู้ หรือตัวจิตเอง หรือจิตตานุปัสสนาเนี่ยเป็นเหมือนยานพาหนะหรือเครื่องมือหลักเลย
อืม
ที่จะนำผู้ปฏิบัติค่อยๆ เดินทางเข้าสู่สภาวะที่ละเอียดลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเครื่องมือเหล่านั้นเอง คือลมหายใจ กับความรับรู้แบบเดิมๆ มันดูเหมือนจะหายไปหรือเปลี่ยนรูปไป
พอพูดถึงการปฏิบัติแล้ว มันก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงหลักพื้นฐานที่สำคัญมากๆในพุทธศาสนา คือเรื่องทุกข์กับการดับทุกข์ ซึ่งข้อความนี้ก็พูดถึงรู้ทุกข์ละสมุทัยด้วยนะคะ
ใช่เลยครับ อันนี้สำคัญมาก ข้อความเน้นว่าการรู้ทุกข์ละสมุทัยอยู่เนืองนิจ ทุกวันเวลา นาที วินาทีที่ระลึกได้ นี่คือภารกิจหลักของผู้ปฏิบัติเลย คือต้องมีสติ รู้เท่าทันความทุกข์ที่กำลังเกิด ไม่ว่าเล็กใหญ่ แล้วก็สืบสาวไปให้เห็นถึงต้นตอ หรือเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดทุกข์นั้น ที่เรียกว่าสมุทัย เพื่อจะได้ไปจัดการที่เหตุ ดับที่ต้นตอของมัน
ซึ่งหลักการรู้ทุกข์และสมุทัยก็คือ2ข้อแรกของอริยสัจ 4นั่นเอง ทีนี้สิ่งที่ดิฉันว่าน่าสนใจมากๆในข้อความนี้เลยนะคะ คือการนิยามอริยสัจ 4 ไม่ใช่แค่ว่าเป็นความจริงอันประเสริฐ แต่บอกว่าเป็นความรู้และเทคนิคการปฏิบัติต่อเหตุปัจจัยและผล ฟังดูเป็นระบบมากๆ เป็นกระบวนการเลย
ใช่ครับ เป็นมุมมองที่ทำให้อริยสัจ 4 ดูเป็นเรื่องที่ เข้าถึงได้ ปฏิบัติได้จริง ไม่ใช่แค่หลักปรัชญาสูงๆอย่างเดียว แต่เหมือนเป็นคู่มือ เป็น methodology ในการจัดการกับปัญหา โดยเน้นไปที่ความสัมพันธ์ของเหตุและผล ซึ่งก็คือหัวใจของปฏิจจสมุปบาทอยู่แล้ว
และที่ดูจะว้าวยิ่งกว่านั้น คือการเปรียบเทียบกับวิทยาศาสตร์เลยนะคะ บอกว่าวิทยาศาสตร์คือความรู้เรื่องเหตุปัจจัยและผล แล้วก็สรุปว่าอริยสัจ 4 ก็คือความรู้และเทคนิคการปฏิบัติต่อเหตุปัจจัยและผลเหมือนกัน การเปรียบเทียบแบบนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
มันเป็นการ ตีกรอบให้เห็นว่าหลักการในพุทธศาสนา โดยเฉพาะอริยสัจ 4เนี่ยมันมีความเป็นเหตุเป็นผล มีความเป็นระบบไม่ต่างจากกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เลย วิทยาศาสตร์ศึกษาสาเหตุ ปัจจัยผลลัพธ์ในโลกภายนอกใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่อริยสัจ 4เนี่ยมุ่งเน้นไปที่การทำความเข้าใจและจัดการกับเหตุ ปัจจัยและผลที่เกิดขึ้นในโลกภายใน คือเรื่องของจิตใจความทุกข์ของเราเอง เป็นการบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องงมงายนะ แต่เป็นกระบวนการที่พิสูจน์ผลได้ด้วยการลงมือทำ
ทำให้หลักธรรมดูจับต้องได้มากขึ้นจริง ๆ ค่ะ แต่ก็คงมีข้อต่างสำคัญเหมือนกันนะคะ วิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่จะมุ่งทำความเข้าใจควบคุมโลกภายนอก
ครับ
แต่อริยสัจสี่มุ่งเข้าใจแล้วก็เปลี่ยนแปลงโลกข้างในของเราเอง แต่แก่นเรื่องเหตุผลนี่ชัดเจนเหมือนกันเลย หลักที่ว่าเหตุมีผลมี เหตุดับผลดับ ก็สนับสนุนตรงนี้มากๆเลยนะคะ
ถูกต้องครับ นี่คือหัวใจสำคัญเลย ทุกอย่างเกิดเพราะมีเหตุปัจจัย ถ้าเหตุปัจจัยมันพร้อม ผลก็ต้องเกิด เมื่อเราสามารถดับเหตุปัจจัยนั้นได้ ผลที่เคยเกิดจากเหตุนั้น มันก็ต้องดับตามไปด้วย ถ้ามองในมุมอริยสัจสี่ก็คือ ทุกข์ที่เป็นผลมันเกิดเพราะมีสมุทัยคือตัณหา อุปาทานที่เป็นเหตุ ถ้าเราดับสมุทัยได้คือเหตุดับ ทุกข์ก็จะดับคือผลดับ ซึ่งก็คือสภาวะนิโรธนั่นเองครับ
เอาละค่ะ กลับมาที่คำสำคัญมาก ๆ คือคำว่ารู้ หรือจิต ที่ข้อความนี้ให้ความสำคัญมากเลย ข้อความอธิบายธรรมชาติของรู้ไว้ยังไงบ้างคะ
ข้อความชี้ชัดเลยครับว่า จิตหรือผู้รู้เป็นผลเกิดขึ้นได้จากการกระทำต่อกันของเหตุและปัจจัย อันนี้เป็นการย้ำหลักอนัตตาเลย คือความไม่มีตัวตนที่ถาวรของรู้ สภาวะรู้ที่เราเจอกันอยู่ทุกวันนี้ มันไม่ใช่แก่นแท้ ไม่ใช่ตัวเราจริง ๆ แต่เป็นแค่ผลลัพธ์ที่เกิดชั่วคราว จากการที่สิ่งต่างๆ มาเจอกันพอดี เช่นตา เป็นเหตุไปเห็นรูปเป็นปัจจัย ก็เกิดการรับรู้ทางตาขึ้นมา เป็นผลคือจักขุวิญญาณ
พอเข้าใจว่ารู้เป็นแค่ผลที่เกิดจากเหตุปัจจัยแล้ว มันสำคัญยังไงกับการปฏิบัติล่ะคะ
โอ้สำคัญมากครับสำคัญอย่างยิ่งยวดเลย เพราะข้อความบอกต่อไปว่า มีรู้จึงมีเรื่อง หมดรู้จึงหมดเรื่อง
อือหือ
แล้วก็ตอกย้ำอีกว่า เหตุของการเกิดทุกเรื่องทุกสิ่ง คือรู้ นี่เป็นมุมมองที่แบบว่า เปลี่ยนวิธีคิดได้เลยนะครับ มันหมายความว่า ต้นตอของปัญหา ความวุ่นวาย สุขทุกข์ทั้งหมดในชีวิตเราเนี่ย มันเริ่มที่ตัวรู้หรือการรับรู้นี่เอง
ค่ะ
ถ้าไม่มีการรับรู้หรือถ้ารู้มันดับไป เรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย มันก็เกิดขึ้นไม่ได้
โห ตรงนี้โดนใจเลยค่ะ มันเหมือนกับว่า เวลาเราเจอปัญหาอะไร ถ้าเรากลับมามองที่ตัวรู้ของเราเอง อาจจะเห็นทางออกที่ต่างไปเลยว่า จริง ๆ แล้วเรื่องมันเกิดจากการปรุงแต่งของรู้ของเรานี่เอง
ใช่ครับ ใช่เลย
แล้วที่ข้อความจำแนกรู้เป็นสองระดับล่ะคะ คืออะไรบ้าง
ครับ เขาจำแนกไว้ชัดเจนคือ 1. รู้มีเหตุ อันเนี้ยคือรู้แบบปกติของเราท่านๆนี่แหละครับ ที่ยังเจือปนด้วยเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดการปรุงแต่ง เช่น พวกกิเลสโลภโกรธหลง หรืออวิชชาคือความไม่รู้จริง ตัณหาอุปทานพวกนี้
อืม
พอมีเหตุเหล่านี้อยู่ รู้ที่เกิดขึ้นมันก็เลยไม่บริสุทธิ์ มันจะคิดนึก รู้สึก ปรุงแต่งไปเรื่อย ข้อความเลยบอกว่า รู้มีเหตุ ย่อมปรุงแต่ง 2. รู้หมดเหตุ อันนี้คือรู้ในระดับที่บริสุทธิ์แล้ว ปราศจากเหตุปัจจัยพวกนั้นแล้ว เป็นสภาวะรู้ของท่านที่ชำระกิเลสได้แล้ว หรือเข้าถึงธรรมขั้นสูงแล้ว จิตท่านก็เลยไม่ปรุงแต่งต่อสิ่งกระทบต่างๆ ข้อความถึงบอกว่า รู้หมดเหตุย่อมไม่ปรุงแต่ง
อาจจะลองนึกภาพง่าย ๆ ได้ไหมคะ ว่ารู้มีเหตุเหมือนน้ำที่ยังขุ่นมีตะกอนความคิดฟุ้งๆอยู่ ส่วนรู้หมดเหตุเหมือนน้ำที่ใส ตะกอนนอนก้นหมดแล้ว เหลือแต่ความใสจริง ๆ ของน้ำแบบนั้นพอได้ไหมคะ
โอ้ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนดีมากครับ ใช่เลยครับ แล้วในวงเล็บที่เขียนว่า เหตุกจิต อเหตุกจิต ก็น่าจะหมายถึง รู้สองระดับนี้แหละครับ เป็นศัพท์ทางอภิธรรมนิดหน่อย เหตุกจิตก็คือ จิตที่ประกอบด้วยเหตุ กิเลสต่างๆทำให้ปรุงแต่ง ส่วนอเหตุกจิต คือจิตที่ไม่ประกอบด้วยเหตุเหล่านั้น หรืออาจจะหมายถึงจิตในระดับที่พ้นการปรุงแต่งไปแล้ว
เข้าใจมากขึ้นเยอะเลยค่ะ พอเราเข้าใจธรรมชาติของรู้สองแบบนี้แล้ว มันก็สมเหตุสมผลเลยที่จะต้องมีเครื่องมือเฉพาะในการฝึกเพื่อจัดการกับรู้มีเหตุ ไม่ให้มันสร้างเรื่องสร้างทุกข์ ซึ่งก็นำเรามาสู่สติปัฏฐาน 4 ที่ข้อความนี้ยกให้เป็นเหมือนวิชาหรือความรู้แจ้งเลยทีเดียว
ถูกต้องครับ สติปัฏฐาน 4 คือฐานที่ตั้งของสติ 4 อย่าง ก็คือการมีสติรู้ในกาย กายานุปัสสนา ในเวทนา ความรู้สึก เวทนานุปัสสนา ในจิตอารมณ์ จิตตานุปัสสนา แล้วก็ในธรรม คือสภาวะต่างๆ ที่เกิดในใจ ธรรมานุปัสสนา มันคือเครื่องมือหลักในการเจริญสติภาวนาเลยครับ
แล้วหน้าที่หลักของสติปัฏฐาน 4 ตามที่ข้อความนี้อธิบายคืออะไรคะ เห็นบอกว่าทำหน้าที่ปิดกั้น
หน้าที่หลักคือปิดกั้นปัจจัยมิให้กระทบและกระทำต่อเหตุ อธิบายง่าย ๆ ก็คือ สติปัฏฐาน 4 ช่วยให้เรามีสติ รู้ทันสิ่งที่มากระทบอายตนะต่างๆ ซึ่งคือปัจจัย เช่น เห็นรูป ได้ยินเสียง แล้วเกิดความรู้สึกพอใจไม่พอใจ เวทนา หรือเกิดความคิดต่างๆ ธรรมารมณ์
อืม
พอสติมันรู้ทันสิ่งเหล่านี้ที่กำลังจะมากระทบ หรือกำลังกระทบจิตที่เป็นเหตุเนี่ย มันก็จะทำหน้าที่เหมือนเป็นกรอบป้องกัน หรือเป็นตัวตัดวงจร ไม่ให้จิต เหตุ เผลอไปทำปฏิกิริยาปรุงแต่งตัวสิ่งกระทบ ปัจจัยเหล่านั้น ด้วยอำนาจกิเลสหรืออวิชชานะครับ
อ๋อ เหมือนเวลาเราเห็นคอมเมนต์แรงๆในโซเชียล ปัจจัย แล้วสติปัฏฐาน 4 ทำงานปุ๊บทำให้เรารู้ทันความโกรธที่ปรี๊ดขึ้นมาในใจ เหตุ แล้วก็ไม่เผลอพิมพ์ด่ากลับไป ไม่เกิดปฏิกิริยาแบบนี้หรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ <laughs> เป็นตัวอย่างที่ใกล้ตัวชัดเจนมากครับ เมื่อเราใช้สติปัฏฐาน 4 ปิดกั้น หรือรู้ทันปัจจัยไม่ให้มันมาปรุงแต่งเหตุคือจิตได้เนี่ย ผลลัพธ์ที่ข้อความบอกก็คือ เหตุไม่เกิดปฏิกิริยาต่อปัจจัย รู้ไม่เกิด เรื่องไม่มี นิโรธ ดับสิ้นปรากฏ
ขยายความผลลัพธ์ตรงนี้อีกนิดได้ไหมคะ รู้ไม่เกิดเรื่องไม่มี
ครับ รู้ไม่เกิดในที่นี้คือการรับรู้แบบที่มันปรุงแต่งด้วยกิเลส คือรู้มีเหตุ มันไม่เกิดขึ้น เพราะสติไปตัดวงจรไว้ทัน
อ๋อ
พอไม่มีการปรุงแต่งด้วยกิเลส เรื่องไม่มีก็คือเรื่องราววุ่นวาย ปัญหาความทุกข์ที่ปกติมันจะตามมาจากการปรุงแต่งนั้น มันก็ไม่เกิดขึ้นด้วย ในที่สุดพอรักษาสภาวะนี้ไว้ได้ ก็จะนำไปสู่นิโรธ คือความดับสิ้นไปของทุกข์ของกิเลสในที่สุดครับ เป็นกระบวนการที่ตรงไปตรงมา เป็นเหตุเป็นผลมากๆ
เห็นภาพชัดเจนเลยค่ะ ตั้งแต่เข้าใจธรรมชาติของรู้ เข้าใจกลไกเหตุปัจจัย ไปจนถึงการนำเครื่องมืออย่างสติปัฏฐาน 4 มาใช้เพื่อหยุดวงจรทุกข์ เป็นแผนที่การเดินทางที่ครบถ้วนจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ เป็นการอธิบายเส้นทางปฏิบัติที่เชื่อมโยงหลักธรรมสำคัญสำคัญเข้าด้วยกันอย่างเป็นระบบเลยนะครับ จากมุมมองเรื่องเหตุ ปัจจัย และก็ผล
ในช่วงท้ายของข้อความค่ะ คุณอโศกะผู้เขียนก็ได้สะท้อนถึงปฏิกิริยาที่หลากหลาย ของคนที่ได้อ่านเนื้อหาทำนองนี้ด้วยนะคะ
ครับ ซึ่งก็สะท้อนความเป็นจริงได้ดีเลย ท่านบอกว่ามีทั้งคนที่อ่านแล้วเข้าใจ ระลึกถึงสภาวะที่อธิบายได้ อันนี้ก็น่าอนุโมทนา บางคนอ่านแล้วยังนึกตามไม่ออก เกิดความสงสัย อยากรู้เพิ่ม อันนี้ก็เป็นธรรมดาของผู้ที่ยังต้องศึกษาหรือปฏิบัติเพิ่ม
ค่ะ แล้วก็มีกลุ่มที่ไม่สนใจเลย ซึ่งท่านมองว่าน่าสงสาร เพราะอาจจะพลาดโอกาสเข้าใจหนทางพ้นทุกข์ไป
แต่กลุ่มที่ท่านชื่นชมคือกลุ่มสุดท้าย แม้จะยังไม่เข้าใจถ่องแท้ แต่ก็ไม่ปล่อยผ่าน มีความใฝ่รู้ รู้จักถาม รู้จักแสวงหา สัตบุรุษ หรือกัลยาณมิตรมาช่วยเหลือ อธิบาย ขยายความ ชี้ชัด ให้รู้เห็นสภาวะปรมัตถ์ที่กล่าวจนแจ่มแจ้ง การเน้นเรื่องการแสวงหาครูบาอาจารย์หรือเพื่อนผู้รู้กัลยาณมิตรนี่สำคัญมากนะครับ โดยเฉพาะเมื่อเรากำลังศึกษาหรือปฏิบัติในเรื่องที่มันลึกซึ้ง อย่างเรื่องสภาวะปรมัตถ์หรือสภาวะที่มันพ้นไปจากการรับรู้ปกตินี้แหละครับ
จริงค่ะ เพราะการอ่านเองตีความเองบางทีอาจจะหลงทางหรือเข้าใจผิดไปได้ง่ายเลยนะคะ
แน่นอนครับ
การมีผู้ชี้แนะ มีคนคอยสอบทานประสบการณ์ให้จึงเป็นสิ่งจำเป็นมาก
ใช่ครับ การเดินทางสายนี้ มีเพื่อนร่วมทางที่ดี หรือมีครูนำทางที่ถูกต้อง ย่อมช่วยให้เราไปได้ตรงทาง แล้วก็อาจจะเร็วยิ่งขึ้นด้วยครับ
เอาละค่ะ เราก็ได้สำรวจลำดับการปฏิบัติจากข้อความของคุณอโศกการมาพอสมควรแล้วนะคะ ลองมาสรุปแก่นสำคัญที่เราได้คุยกันวันนี้หน่อยไหมคะ
ได้เลยครับ สิ่งที่เด่นชัดมากๆก็คือลำดับขั้นของการปฏิบัติ ตั้งแต่การทำจิตให้สงบด้วยหยุด นิ่ง เฉย สงบ ไปจนถึงสภาวะที่ละเอียดลึกซึ้งอย่าง ลมหาย รู้หาย แล้วก็เป้าหมายปลายทางคือความว่างเปล่าเป็นศูนย์ นอกจากนี้เรายังเห็นการเชื่อมโยงที่แน่นแฟ้นมาก ระหว่างการปฏิบัตินี้กับหลักการเรื่องรู้ทุกข์ละสมุทัยซึ่งมันก็ผูกอยู่กับความเข้าใจเรื่องเหตุ ปัจจัยและผลในอริยสัจ 4อย่างแยกกันไม่ออกเลย
ใช่ค่ะ และประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ คือการมองอริยสัจ 4ผ่านเลนส์ของความเป็นเหตุเป็นผลเชิงระบบ ที่เทียบเคียงได้กับหลักการทางวิทยาศาสตร์เลย มันทำให้เห็นว่าพุทธศาสนามีมิติของความเป็นศาสตร์ที่ปฏิบัติได้พิสูจน์ผลได้นะคะ
ครับ
เรายังได้เจาะลึกถึงธรรมชาติของรู้ หรือจิตว่าเป็นแค่ผลผลิตของเหตุปัจจัย มีทั้งแบบที่ปรุงแต่ง มีเหตุและไม่ปรุงแต่งหมดเหตุ
และสุดท้ายก็คือ บทบาทของสติปัฏฐาน 4 ในฐานะเครื่องมือ หรือวิชาที่จะช่วยเราจัดการกับรู้ที่มีเหตุนั้น โดยทำหน้าที่ปิดกั้นปัจจัย ไม่ให้มันปรุงแต่งจิตจนนำไปสู่สภาวะ รู้ไม่เกิดเรื่องไม่มี แล้วก็บรรลุเป้าหมายคือ นิโรธความดับสิ้นแห่งทุกข์นั่นเองครับ
และข้อความนี้ก็ปิดท้ายด้วยความปรารถนาดีจากผู้เขียน คุณอโศกะที่อวยพรให้ผู้ที่ศึกษาและปฏิบัติได้เข้าถึงความหลุดพ้นนะคะ
ครับ เป็นการแสดงเจตนาที่ดีงามของผู้แบ่งปันความรู้ครับ
ก่อนจะจบการพูดคุยในวันนี้ ดิฉันอยากทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ให้ลองนำไปใคร่ครวญกันต่อนะคะ ข้อความนี้จุดประกายให้เรามองอริยสัจสี่และการปฏิบัติในทางพุทธศาสนา ว่าเป็นเหมือนกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ที่ว่าด้วยเหตุ ปัจจัยและผลอย่างเป็นระบบ ลองคิดดูว่าการนำมุมมองแบบนี้มาปรับใช้กับการปฏิบัติของเราเอง หรือการทำความเข้าใจเส้นทางนี้ มันอาจจะเปลี่ยนวิธีคิด วิธีเข้าถึง หรือแม้แต่ความรู้สึกที่เรามีต่อการปฏิบัติไปได้อย่างไรบ้างคะ บางทีการมองผ่านเลนส์ของเหตุและผล อาจจะเปิดมุมมองใหม่ๆ หรือทำให้การปฏิบัติของเรามันชัดเจน ตรงเป้าหมายมากขึ้นก็ได้นะคะ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ การมองในมุมนี้อาจจะช่วยลดความรู้สึกว่าเป็นเรื่องไกลตัวหรือเป็นเรื่องของความเชื่ออย่างเดียว แต่เห็นเป็นกระบวนการที่สมเหตุสมผลที่เราสามารถเข้าไปศึกษา ทดลอง แล้วก็เห็นผลได้ด้วยตัวเอง ซึ่ง อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้หลาย ๆ คน หันมาให้ความสำคัญกับการลงมือปฏิบัติอย่างจริงจังมากขึ้นก็ได้นะครับ
สำหรับวันนี้การพูดคุยเจาะลึกของเราก็หมดเวลาลงแล้ว ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ